สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆพิมพ์ข้อความและใส่ขอบในข้อความของเรานะครับ โดยเราจะทำในโปรแกรม Photoshop นะครับ จะทำไงไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะจะเป็นคลิปสอนใช้โปรแกรม Photoshop คลิปแรกๆของช่องของผมนะครับ ผมก็อาจจะสอนอะไรที่ค่อนข้างพื้นฐานพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆพิมพ์ข้อความและใส่ขอบในข้อความของเรานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่วิธีทำในคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเปิดที่โปรแกรม Photoshop ของเรานะครับ ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมา หรือของใครอาจจะไม่ขึ้นหน้าต่างพวกนี้ขึ้นมาก็ได้นะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ new ก็ได้นะ หรือถ้าเกิดใครขึ้นอย่างนี้ก็มาที่ create new ก็ได้นะ เหมือนกันนะ ผมว่าจะ create new ไปก็ได้ มันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดของใครกดไฟล์แล้วก็ new มันก็จะขึ้นหน้าต่าง new document ตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครขึ้นอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะพิมพ์ตรง width กับ height ไปแค่นั้นไม่มีอะไรนะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมทำเสร็จเนี่ยผมอาจจะเอาภาพที่ผมทำเนี่ยไปขึ้นเป็นปกคลิป YouTube นะ ผมก็อาจจะตั้งเป็นขนาดนี้นะ คือของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะตั้งเป็นขนาดอะไรก็ได้นะ เราอาจจะไปลง Facebook หรือจะลงอะไรก็ตั้งขนาดตามที่ต้องการนะ แต่ถ้าเกิดจะเอาเป็นปกคลิป YouTube เนี่ยเพื่อนๆตั้งขนาดตามผมก็ได้นะ YouTube ก็รองรับที่ขนาดนี้ได้นะ หรือใครจะตั้งที่ขนาด หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ ก็ได้นะ หรือใครจะตั้งขนาดอะไรก็แล้วแต่นะ มาถึงก็ตั้งขนาดไปนะ แล้วก็อ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็กด create ได้เลยนะอ่าเดี๋ยวผมกดโค้ดไปก่อนแล้วกัน เผื่อบางคนเนี่ยมากดตรงนี้แล้วเป็นหน้าตาคนละอย่างกับผมนะ ก็คล้ายๆกันนั่นแหละผมว่านะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอหน้าต่างอย่างนี้นะ ก็ตรง name เนี่ยเพื่อนๆอาจจะตั้งชื่อไปก็ได้นะ จะตั้งอะไรก็ได้นะ คลิปนี้ผมจะมาสอนใส่ขอบข้อความผมก็จะพิมพ์ stroke ไปแล้วกัน แล้วก็ width เนี่ยก็พิมพ์ไป หนึ่งเก้าสองศูนย์ height หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ resolution ก็ตามนี้ก็ได้นะ สองร้อยแปดสิบแปด แล้วก็อ่า background ตรงนี้เลือกเป็นอ่าเป็น white เป็น black เป็น background color หรือจะเป็น transparent ก็คือแบบโปร่งก็ได้นะ ตรงนี้จะเลือกอะไรไม่มีผลอ่าเดี๋ยวผมเลือกไว้ไปแล้วกัน ก็กดโอเคอ่ามันก็จะได้หน้าต่างที่เป็นพื้นหลังสีขาวขึ้นมานะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีเนี่ยให้เพื่อนๆมาจิ้มที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีสองสีซ้อนกันอยู่ตรงนี้นะนี่ครับรูปสีสองสีตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จิ้มไปเลยจิ้มที่สีด้านบนเนี่ยอ่ามันก็จะเป็น foreground color นะครับให้เพื่อนๆจิ้มสีของเพื่อนๆได้ตามใจชอบเลยนะ เราอยากจะได้สีอะไรเนี่ยเราก็จิ้มไปอ่าแต่เดี๋ยวผมจะเลือกสีมาสีหนึ่งแล้วก็พอเลือกสีเสร็จแล้วเนี่ยกดโอเคไปได้เลยนะ พอกดโอเคแล้วนะ ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Alt แล้วก็ Backspace นะ เพื่อที่จะเทสีลงไปนะ ปุ่ม Alt Backspace อ่าแค่นี้คือเทสีแล้ว แล้วก็มาถึงขั้นตอนการพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีแบบไอคอนตัว T เนี่ย หรือเพื่อนๆจะกดตัว T ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะ กดไปจิ้มไปทีหนึ่งแล้วก็มาจิ้มที่หน้ากระดาษของเรานะอ่ามันก็จะมี cursor ขึ้นมาอย่างนี้นะ แต่เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนสีข้อความเราก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันสีเดียวกับ background ตอนนี้มันจะกลืนกับ background เราอาจจะเปลี่ยนสีก่อนก็ได้ ถ้าเกิดของเพื่อนๆตรงนี้ไม่ขึ้นเนี่ย เพื่อนๆลองเปิดตรงนี้ดูนะครับ Windows นะครับ แล้วก็ Character นะ อ่า ตรงนี้นะครับ Character เราอาจจะมาเปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีอะไร ผมอาจจะเอาเป็นสีเข้มๆขึ้นแล้วกันนะ เพื่อนๆก็เลือกสีไปตรงนี้ครับจิ้มมาเปลี่ยนสีอันนี้คือสีข้อความของเรานะครับตรงนี้นะก็คือตรงนี้ character ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับข้อความของเราทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอนต์รูปแบบฟอนต์ขนาดความห่างความสูงความหนาความอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆอาจจะปรับตรงนี้เป็นไทยก็ได้นะผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเกี่ยวกับพวกเอ่อพวกสระลอยสระจมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะผมคุ้นๆนะว่าน่าจะใช่นะเพื่อนๆปรับตรงนี้เป็นไทยก็ได้นะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมา double click ที่ layer ที่เราจิ้มลงไปเนี่ยแหละหรือถ้าเกิดใครยังไม่มี layer ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จิ้มไปเหมือนเดิมนะแล้วก็พิมพ์ข้อความของเราไปได้เลยนะผมจะพิมพ์ว่าอะไรดี สอนใส่ขอบในตัวหนังสืออ่ะคำนี้ก็ได้ผมก็อาจจะเอาไปขึ้นเป็นหน้าปกนั่นแหละเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าผมพิมพ์อะไรลงไป <laughs> เพราะว่าผมทำเสร็จผมก็อาจจะเอาไปเป็นหน้าปกอันนี้เนี่ยแหละ อ่ะพอพิมพ์เสร็จเนี่ยด้านบนเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายถูกตรงนี้นะพิมพ์เสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆมากดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับกดไปเลยอ่าพอกดไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนเครื่องมือนะครับเป็นตัวนี้นะครับ move to ตรงนี้นะหรือกดตัว V ก็ได้นะเพื่อนๆให้ชินมือกดตัว V พอกดตัว V แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องมือ move to แล้วนะเพื่อนๆก็สามารถจิ้มที่ตัวข้อความของเราเนี่ยลากได้นะเพื่อนๆจะลากไปไว้ตำแหน่งไหนก็ได้นะหรือถ้าเกิดใครอยากจะลากให้มันไว้อยู่ตรงกลางกึ่งกลางเลยเนี่ยพอเพื่อนๆลากมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นเส้นสีชมพูแนวตั้งเนี่ยแสดงว่ามันตรงด้านซ้ายขวาเนี่ยด้านแนวนอนเนี่ยมันตรงแล้วแต่ด้านแนวตั้งมันยังไม่ตรงเพื่อนๆก็เลื่อนไปจนกว่าจะเห็นเส้นสีชมพูแนวนอน อ่านี่ครับ ถ้าเกิดมันดูดยากนะเพื่อนๆใช้กด Ctrl T นะกด Ctrl บวก T ที่คีย์บอร์ดให้มันเป็นอย่างนี้นะแล้วเพื่อนๆค่อยจับอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีเส้นสีชมพูกากบาทอยู่ทั้งแนวตั้งแนวนอนเนี่ยตอนนี้แสดงว่าข้อความของเราเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางแล้วนะการใช้ Ctrl T เนี่ยลากมันจะง่ายกว่าการที่แบบเราจะมาลากดื้อๆอย่างเงี้ยมันจะลากยากมันจะกึ่งกลางได้ยากแล้วก็พอเรากด Ctrl T ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีแบบจุดให้เราดึงได้นะเราจะขยายข้อความของเราตรงนี้ก็ได้นะก็ให้เพื่อนๆกดที่ตรงมุมเนี่ย ดึงได้เลยนะแล้วก็อาจจะกดปุ่ม Alt ค้างไว้ด้วยนะกดปุ่ม Alt ค้างแล้วก็ดึงที่มุมเนี่ยมันก็จะขยายทุกด้านเท่ากันอย่างนี้นะอ่า ถ้าเกิดกดปุ่ม Alt ค้างนะมันจะไปทุกด้านอย่างนี้นะ อ่ะประมาณนี้แล้วก็ enter อ่ะแค่นี้เองแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆใส่ขอบใช่ไหมสอนใส่ขอบในตัวหนังสือพอเพื่อนๆพิมพ์ข้อความได้แล้วเนี่ยเออเราอาจจะมาปรับแต่งข้อความของเพื่อนๆก็ได้อ่ะเพื่อนๆก็เปลี่ยนฟอนต์ไปตามปกติจะรูปแบบฟอนต์ถ้าเกิดข้อความเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันห่างกันเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาปรับตรงคำนี้ได้นะที่มันเป็น วี เอ แล้วมีลูกศรด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆลองปรับดูจิ้มลงมาแล้วกดลบก็ได้นะลบสิบอ่ะเพื่อนๆลองดูเนี่ยข้อความมันเริ่มชิดกันผมว่าฟอนต์เนี้ยมันค่อนข้างตัวหนังสือห่างกันอยู่นะผมอาจจะปรับให้มันสักลบสิบห้าแล้วกันเราอยากจะพิมพ์ไปก็ได้นะลบสิบ ห้า enter อ่ะผมอาจจะไว้ประมาณนี้หรือลบสิบก็ได้อ่ะลบสิบลองดูอ่าประมาณนี้ก็ได้อันนี้คือถ้าเกิดในกรณีถ้าเกิดตัวข้อความเรามันห่างกันเกินไปแล้วก็เพื่อนๆก็ปรับแต่งตามใจชอบเลยนะจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาสอนใส่ขอบนะแล้วก็ให้เพื่อนๆมากดที่ layer ข้อความแล้วนะแล้วก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับมันจะมีตัว เอฟ เอ็กซ์ เล็กๆอยู่ตรงนี้นี่ครับมันจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้นะตัวเล็กๆเนี่ยมันจะเขียนว่า add a layer style นะกดขึ้นมาทีหนึ่งแล้วก็มาที่คำว่า stroke นะมันก็คือตัวขอบของเราเนี่ยแหละพอมาที่ stroke แล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นหน้าตาที่แบบไว้ปรับแต่งเกี่ยวกับขอบของเรานะก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาถึงเนี่ยปรับ color ก่อนเลยนะสำหรับผมผมปรับ color ก่อนเลยอ่ะผมอาจจะใส่สีขาวก็ได้นะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะเพื่อนๆจะเลือกสีอะไรก็เลือกไปนะสีอะไรก็เลือกไปตามใจชอบผมอาจจะลองที่สีขาวดูก่อนนะว่าเข้ากันไหมแล้วก็อ่ะตรงนี้ครับเราก็มาปรับ size size ก็คือขอบของมันนั่นแหละขนาดของขอบมันอะนี่ครับเราจะเอาเล็กใหญ่ขนาดไหนเราก็ปรับไปแล้วก็ position เนี่ยมันก็จะมีแบบ outside inside center outside ก็คือตัวหนังสือเราอยู่อย่างเงี้ยแต่ขอบเนี่ยมันจะอยู่ด้านนอกของตัวหนังสือนะครับแล้วก็ inside เนี่ยขอบมันจะกินเข้ามาในตัวหนังสือของเราเพื่อนๆลองเลือก inside ดูนะเนี่ยครับขอบมันจะกินด้านในนะแต่ถ้าเกิด outside เนี่ยขอบมันจะอยู่ด้านนอกตัวหนังสือซึ่งมันจะไม่กินตัวหนังสือนะแล้วก็ center นะครับ center มันก็จะอยู่กึ่งกลางของตัวข้อความเรานะแต่ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยผมชอบ outside นะเพราะว่ามันไม่กินตัวหนังสือของเรา มันจะไปทำงานด้านนอกหรือรอบๆของตัวหนังสือของเรานะผมจะชอบเลือกที่ outside นะแล้วก็พอเราเลือก outside ไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวข้อความของเราเนี่ยมันดูเหมือนใกล้ชิดกันอีกอะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้เนี่ยไอตัวฟอนต์เนี่ยมันค่อนข้างห่างกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราใส่ขอบไปเนี่ยมันก็จะทำให้แบบตัวหนังสือเราเนี่ยมันเหมือนใกล้ชิดกันขึ้นไปอีกอะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดเราใส่ขอบไปเนี่ยตัวหนังสือแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ขอบเนี่ยอย่างที่ผมบอกใช่ไหมเนี่ยครับมันจะห่างกันตัวหนังสือเนี่ยเราใส่ขอบเพิ่มไปมันก็จะดูดีขึ้นอ่าแล้วก็ blend mode กับ opacity ตรงนี้ก็คงไม่มีใครไปปรับอะไรหรอก opacity มันก็แบบความโปร่ง blend mode มันก็คือแบบมันก็ไม่มีอะไรอ่ะผมว่านะตรงนี้ไม่น่าจะมีใครปรับคือมาถึงเนี่ย stroke เนี่ยก็จะปรับแค่ไซส์กับสีแค่นี้เองนะแล้วก็ปรับไปตามใจชอบของเราประมาณนี้เองแล้วก็กดโอเคได้เลยอ่าสวยงามไหมหรือยังไม่ค่อยสวยผมเปลี่ยนสีตัวข้อความผมสักหน่อยดีกว่าผมเปลี่ยนเป็นสีขาวนะนี่ครับเพื่อนๆก็เปลี่ยนตัวข้อความของเราแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะมาปรับแก้ไขขอบของเราอีกเนี่ยเพื่อนๆก็กดดับเบิลคลิกที่ stroke ตรงนี้ก็ได้นะดับเบิลคลิกมาเลยมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าเดิมเนี่ยแหละเพื่อที่เราอยากจะแก้ไขขอบเราเหมือนเดิมนะอ่ะผมก็อาจจะเอาขอบที่มันเข้มๆอ่ะผมอาจจะเอาสีประมาณนี้ นะ แต่ผมว่าผมเอาแบบแรกดีกว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเอาแบบแรกก็กด Ctrl Z undo กลับไปแค่นั้นเองนะ อ่าในคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นแบบคลิปง่ายๆแล้วกันนะ พื้นฐานพื้นฐานสำหรับเพื่อนๆมือใหม่มากๆเนี่ยที่แบบไม่เคยใช้ Photoshop เลยเนี่ย จะได้มาใช้แล้วก็ใช้เป็นนะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยผมอาจจะมาสอนใส่อะไรเพิ่มลงไปในข้อความของเราอีกเนี่ย ก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปย่อยๆ สั้นๆ แล้วกันนะครับ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรืออยากให้ผมทำคลิปยังไงอยากให้ผมสอนอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ